And gentlemen, it's my great pleasure.
วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดกิจกรรมเทศกาลดนตรีนานาชาติ UBONRATCHATHANI International Music Festival 2022 เทศกาลดนตรีนานาชาติที่หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมในพิธีเปิดเป็นการแสดงโชว์ชุดพิเศษ เพชรพินอีสาน สายทานแห่งดนตรี สู่ราชธานีแห่งดอกบัว โดยครูทองใสทับถนน และครูอาคมทับถนน ร่วมกับวงดนตรี UBRU Big Band รวมถึงการแสดงของวงดนตรีจาก UBRU Band Big เต้ย Band และ URU Band สำหรับกิจกรรมในวันที่ 30-31 กรกฎาคม 2565 เริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ในส่วนของวงดนตรีที่เข้าร่วมการแสดงในงานอุบลราชธานี International Music Festival 2022 เทศกาลดนตรีนานาชาติ ในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้ ได้แก่ JP Jam Club Band อุบลราชธานี SSKRU Big Band จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ขอนแก่นแจ๊สบิ๊กแบนด์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น Night Sky รวมศิลปินชาวต่างชาติ ในวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 พบกับวง UBU Big Band จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วงดนตรีจากมณฑลทหารบกที่ 22 อทิสาหมอลำแบนด์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ลาวแจ๊สโนวาแบนด์